วิทย์ดีเด็ด
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการวิทย์ดีเด็ดครับพบกันเป็นประจำอัปเดตกันสัปดาห์ละสองตอนนะทุกวันพุธและพฤหัสบดีนะผ่านทาง YouTube ของ RMUTP Live กับผมกระจรศักดิ์บำรุงสินมั่นจากคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครครับมาแบบนี้นะมีเรื่องราวนะครับในแวดวงของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนะนวัตกรรมนะครับรวมไปถึงเรื่องของสิ่งแวดล้อมบ้างนะครับเป็นครั้งเป็นคราวนะก็อยู่ในรายการนี้นะในรายการวิทย์ดีเด็ดนะครับถ้าคุณผู้ฟังไม่อยากพลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆของทาง RMUTP Live นะก็อย่าลืมเลยนะเข้ามาที่ YouTube ของ RMUTP Live ครับเข้ามาแล้วอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆของทาง RMUTP Live แห่งนี้ครับสำหรับวิทย์ดีเด็ดวันนี้วิทย์หน้าหนึ่งครับคุณผู้ฟังนะวิทย์หน้าหนึ่งนะวันนี้นะครับก็คือวันที่ ยี่สิบ มีนาคมครับคุณผู้ฟังซึ่งเป็นถ้าตรงกับปรากฏการณ์นะครับนะถ้าเกี่ยวกับเรื่องของ นะครับ เอ่อเรื่องของ นะอ่าเป็น อ่าฤดูกาลอ่ะผมเรียกง่ายๆว่าฤดูกาลนะฮะก็จะพูดถึงเรื่องราวของวันวสันตวิสุวัตครับคุณผู้ฟังนะเรื่องราวของวันวสันตวิสุวัตนะก็คือช่วงกลางวันยาวเท่ากับกลางคืนนะครับ แล้วทำไมถึงกลางวันยาวเท่ากับกลางคืนเดี๋ยวมาหาคำตอบกันในช่วงของวิทย์หน้าหนึ่งนะครับส่วนช่วงวิทย์ทั่วไทยครับเรื่องราวของ นะ เรื่องราวของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับนะได้สั่งการผู้ช่วยรัฐมนตรีนะลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้าการแก้ไขปัญหาหญ้าทะเลเสื่อมโทรมจังหวัดตรังนะครับ นะแล้วก็มีการเปิดเผยสาเหตุการตายของหญ้าทะเลนะเกิดจากหลายปัจจัยร่วมกันนะครับเรื่องราวจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาฟังกันในช่วงของวิทย์ทั่วไทยนะครับส่วนช่วงวิสดารโลกครับนะวิสดารโลกเรื่องราวของนักวิทยาศาสตร์จาก ฮาร์วาร์ดนะครับนะครับคุณผู้ฟังนะนักวิทยาศาสตร์จากฮาร์วาร์ดนะฮะคิดค้นยาปฏิชีวนะชนิดใหม่ครับไว้ใช้จัดการเชื้อดื้อยานะ superbug ได้แล้วครับอ่ะเขาทำกันอย่างไรนะมี นะมีวิธีการอย่างไรเดี๋ยวมาฟังกันในช่วงของวิทย์สถานโลกครับช่วงนี้ไปกันก่อนกับวิทย์หน้าหนึ่งครับ
ช่วง วิทย์หน้าหนึ่ง
วิทย์หน้าหนึ่งครับในรายการวิทย์ดีเด็ดครับพบกันเป็นประจำอัปเดตกันสัปดาห์ละสองตอนทุกวันพุธและพฤหัสบดีผ่านทาง YouTube ของ RMUTP Live กับผมกจรศักดิ์บำรุงสินมั่นครับวิทย์หน้าหนึ่งวันนี้ครับนะวันนี้ตรงกับวันที่ยี่สิบมีนาคมพอดีเลยนะพอดีเป๊ะเลยนะยี่สิบมีนาคมครับซึ่งถ้าเรื่องราวของวันสำคัญทางฤดูกาลนะฮะเขาจะเรียกว่าวันวันเนี้ยวันที่ยี่สิบมีนาคมเนี้ยนะตรงกับวันวสันตวิสุวัตนะครับนะซึ่งปีนี้ก็คือตรงกับวันที่ยี่สิบมีนาคมนี่ถึงพูดถึงปีนี้นะก็คือตรงกับวันวสันตวิสุวัตนะครับก็คือช่วงกลางวันยาวเท่ากับกลางคืนนะนับเป็นวันเริ่มต้นฤดูใบไม้ผลิของประเทศทางซีกโลกเหนือและเริ่มต้นฤดูใบไม้ร่วงของประเทศในซีกโลกใต้นั่นเองครับสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาตินะหรือสดรนะได้บอกว่า นะวันนี้เลยครับก็คือวันที่ยี่สิบมีนาคมนะเป็นวันวสันตวิสุวัตครับก็คือช่วงเวลากลางวันยาวเท่ากับกลางคืนนั่นเองนะก็คือ นะครับ เป็นคำ นะเป็นคำที่นะเขาบอกว่านะคำว่าวิสุวัตเนี่ยนะคำว่าวิสุวัตเนี่ยก็คือจุดราตรีเสมอภาคนี่คือคำแปลเป็นภาษาไทยนะแล้วคำว่าวันวสันตวิสุวัตเนี่ยก็คือ มีรากศัพท์นะครับมาจากภาษาละตินนะสองคำซึ่งถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็จะมีคำว่านะแปลความหมายว่าเท่ากันนะแล้วก็แปลความหมายว่ากลางคืนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นรากศัพท์ที่มารวมกันเนี่ยก็จะแปลว่าวันที่กลางวันและกลางคืนยาวเท่ากันนะครับซึ่งตรงกับคำภาษาไทยที่ แปลมาเป็นภาษาไทยเลยก็คือวิสุวัตนะก็คือแปลว่าจุดราตรีเสมอภาคก็คือจุดที่ดวงอาทิตย์อยู่ในตำแหน่งตั้งฉากกับเส้นศูนย์สูตรของโลกพอดีเลยนะครับซึ่งวันที่กลางวันและกลางคืนยาวเท่ากันเนี้ยจะเกิดขึ้นเพียงสองครั้งต่อปีครับก็คือในช่วงเริ่มต้นฤดูใบไม้ผลิเรียกว่าวันวสันตวิสุวัตนะครับแล้วก็ในช่วงเริ่มต้นฤดูใบไม้ร่วงเรียกว่าวันศาสตร์วิสุวัตนะครับนะในวันในแต่ละวันเนี่ยนะดวงอาทิตย์จะปรากฏในตำแหน่งต่างกันครับเปลี่ยนตำแหน่งไปประมาณวันละหนึ่งองศาตั้งแต่เดือนธันวาคมดวงอาทิตย์จะเคลื่อนจากจุดใต้สุดขึ้นมาทางเหนือเรื่อยๆนะจนถึงตำแหน่งที่ตั้งฉากกับเส้นศูนย์สูตรของโลกนะซึ่งในวันนี้เลยครับนะในวันนี้เลยยี่สิบมีนาคมเนี่ยดวงอาทิตย์จะขึ้นจากขอบฟ้าทางทิศตะวันออกและจะตกทางทิศตะวันตกพอดีครับสำหรับในไทยเรานะวันดังกล่าวดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา นะครับวันนี้เนี่ยแหละนะดวงอาทิตย์ขึ้นเวลาประมาณ หกนาฬิกายี่สิบสองนาทีนะก็คือน่าจะผ่านมาแล้วล่ะนะและจะตกลับขอบฟ้ากันเนี่ยเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกายี่สิบแปดนาทียึดถือเวลาณกรุงเทพมหานครนะนับเป็นวันนะครับเริ่มต้นฤดูใบไม้ผลิของประเทศทางซีกโลกเหนือและเริ่มต้นฤดูใบไม้ร่วงของประเทศในซีกโลกใต้นั่นเองนะครับการที่แกนโลกเอียงทำมุม ยี่สิบสามจุดห้า องศานะกับแนวตั้ง แนวตั้งฉากกับระนาบโคจรของโลกรอบดวงอาทิตย์เนี่ยทำให้พื้นที่ต่างๆทั่วโลกครับได้รับแสงอาทิตย์ในปริมาณไม่เท่ากันส่งผลให้มีอุณหภูมิต่างกันรวมถึงระยะเวลากลางวันและกลางคืนก็ต่างกันครับด้วยเหตุนี้ทำให้เกิดฤดูกาลต่างๆขึ้นบนโลกนะสำหรับปรากฏการณ์ที่เกิด ที่เกี่ยวข้องนะกับการขึ้นตกของดวงอาทิตย์ในครั้งถัดไปก็จะตรงกับวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนะก็จะก็จะเป็นวันคริสมายันนะครับคริสมายันนะคุณผู้ฟัง ช่วงเวลากลางวันยาวนานที่สุดในรอบปีนับเป็นวันเริ่มต้นฤดูร้อนของประเทศทางซีกโลกเหนือและเริ่มต้นฤดูหนาวของประเทศในซีกโลกใต้นั่นเองนะครับอ่ะก็รู้ว่าวันนี้นะตรงกับวันวสันตวิสุวัตนะครับก็คือช่วงเวลาของกลางวันเนี่ยยาวเท่ากับกลางคืนพอดีนะครับนับเป็นวันเริ่มต้นฤดูใบไม้ผลิของประเทศทางซีกโลกเหนือนะฮะแล้วก็เริ่มต้นฤดูใบไม้ร่วงนะครับของประเทศในซีกโลกใต้นะครับนะส่วนไทยเราตอนนี้ก็คือเข้าสู่ถ้าฟังข่าวนะครับข่าวในเรื่องของอุตุนิยมวิทยาเนี่ยก็จะนะตอนนี้อยู่ใน โซนของฤดูร้อนนะครับซึ่งก็บางวันเนี่ยนะฮะ นะบางวันก็แน่นอนแหละนะฤดูร้อนก็ร้อนกันจริงๆนะแต่ถ้าร้อนกันหลายๆวันนะก็นะถ้าคุณฟังสังเกตดีๆนะเวลาร้อนกันหลายๆวันเนี่ยก็จะเกิดอะไรครับเกิดปรากฏการณ์นะฝนตกลงมานะครับฝนกระหน่ำลงมาเนี่ยถ้าเราลองสังเกตดูดีๆนะถ้าร้อนกันหลายๆวันเนี่ยนะก็จะมีสักวันหนึ่งที่นะฝนตกลงมานะครับเขาเรียกว่าเป็นการคล้ายๆกับการปรับสภาพอากาศอะไรประมาณนี้แหละนะครับอ่ะก็ถือว่าเป็นเรื่องราวของสภาพภูมิอากาศสภาพของฤดูกาลนะว่ากันไปนี่คือเรื่องราวของวิทย์หน้าหนึ่งครับเรื่องราวของวันวสันตวิสุวัตนะตรงกับวันนี้เลยก็คือยี่สิบมีนาคมนะไม่ถึงปีนี้นะจงตรงกับวันที่ยี่สิบมีนาคมนะซึ่งถือว่าเป็นกลางเป็นวันที่นะช่วงกลางวันยาวเท่ากับกลางคืนพอดีเป๊ะเลยนะครับอ่านี่คือวิทย์หน้าหนึ่งนะครับช่วงหน้าวิทย์ทั่วไทยครับนะเรื่องราวของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะฮะสั่งผู้ช่วยรัฐมนตรีนะครับลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้าการแก้ไขปัญหาหญ้าทะเลเสื่อมโทรมที่จังหวัดตรังนะครับเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นมาฟังต่อกับวิทย์ทั่วไทยครับ
ช่วง วิทย์ทั่วไทย
ช่วงนี้วิทย์ทั่วไทยครับในรายการวิทย์ดีเด็ดครับพบกันเป็นประจำอัปเดตกันสัปดาห์ละสองตอนทุกวันพุธและประสดีผ่านทาง YouTube ของ RMUTP Live ครับถ้าคุณผู้ฟังมีข้อติชมรายการมีคำแนะนำหรืออยากให้นำเสนออะไรนะบอกกันเข้ามาได้นะครับมีหลากหลายช่องทางในการติดต่อสื่อสารมายังอ่า YouTube ของ RMUTP Live แห่งนี้นะได้ไม่ยากเลยนะครับนะมีหลากหลายช่องทางไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง Facebook ครับก็มาที่แฟนเพจของ RMUTP Live นะแล้วก็นะครับเอ่อ inbox ทักแชทกับทางทีมงานเจ้าหน้าที่ได้เลยหรืออีกหนึ่งช่องทางเลยนะคุณผู้ฟังฟังคลิปเสียงอยู่ณขณะนี้ใต้คลิปเสียงครับจะมีช่องคอมเมนต์คุณผู้ฟังสามารถที่จะพิมพ์นะคอมเมนต์กันเข้ามาได้ติชมรายการแนะนำอยากให้นำเสนออะไรเนี่ยบอกกันเข้ามาได้สะดวกช่องทางไหนเลือกสักช่องทางหนึ่งครับที่สำคัญมากกว่านั้นคุณผู้ฟังฟังรายการวิดีโอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะเพื่อเพิ่มนะครับยอดวิวให้กับทางรายการแล้วก็ทาง YouTube ของ RMUTP Live แห่งนี้ครับสำหรับช่วงนี้วิทย์ทั่วไทยครับเรื่องราวของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับนะได้สั่งผู้สั่งการผู้ช่วยรัฐมนตรีนะครับลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้าการแก้ไขปัญหาหญ้าทะเลเสื่อมโทรมที่จังหวัดตรังนะครับอ่าก็มาดูในส่วนรายละเอียดตรงนี้กันเลยนะซึ่ง นะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมก็คือพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณนั่นเองนะที่ผมได้พูดถึงไปตั้งแต่ต้นรายการเลยนะฮะ อ่ามาดูรายละเอียดของเรื่องราวตรงนี้กันเลยนะครับร้อยเอกรัชตะพิสิทธิ์บรรณกรครับผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะฮะกล่าวภายหลังจากการลงพื้นที่ติดตามการแก้ไขปัญหาหญ้าทะเลเสื่อมโทรมบริเวณเกาะลิบงอำเภอกันตังจังหวัดตรังนะว่าจากสถานการณ์หญ้าทะเลเสื่อมโทรมในจังหวัดตรังนะเมื่อวานนี้นะได้รับมอบหมายจากรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนั่นก็คือพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณนะครับนะซึ่งตรงนี้นำคณะนะครับผู้บริหารกระทรวงนะลงพื้นที่จังหวัดตรังอีกครั้งนะครับเพื่อติดตามความคืบหน้าการแก้ไขปัญหาหญ้าทะเลเสื่อมโทรมบริเวณเกาะลิบงอำเภอกันตังจังหวัดตรังรวมถึงตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ภาคสนามร่วมกับดอกเตอร์ปิ่นศักดิ์สุรสวดีนะอธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งนายทรงกรดสว่างวงผู้ว่าราชการจังหวัดตรังและนายนิติพลผิวเหมาะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากพรรคก้าวไกลนะโดยมีคณะผู้บริหารข้าราชการและเจ้าหน้าที่ในสังกัดกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งนะครับ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผู้นำชุมชน แล้วก็เครือข่ายอาสาสมัครพิทักษ์ทะเลร่วมลงพื้นที่ในครั้งนี้นะครับ จากการติดตามความคืบหน้าในเบื้องต้นกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะได้สั่งการให้หน่วยงานภายในที่เกี่ยวข้องรวมถึงหน่วยสนับสนุนงานวิชาการและองค์กรการศึกษาเร่งหาสาเหตุที่ชัดเจนของความเสื่อมโทรมรวมถึงการเปลี่ยนแปลงของสิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศหญ้าทะเลและผลกระทบที่เกิดขึ้นทั้งในเชิงระบบนิเวศและทางด้านเศรษฐกิจและสังคมทั้งนี้จำเป็นต้องเร่งพัฒนาแนวทางการฟื้นฟูระบบนิเวศที่เสื่อมโทรมโดยใช้หลักการสำหรับนะพื้นที่ขนาดเล็กที่มีความสำคัญตลอดจนเร่งการศึกษาวิจัยด้านการฟื้นฟูและเสริมความแข็งแรงของระบบนิเวศให้หญ้าทะเลได้มีโอกาสฟื้นฟูตัวเองได้โดยธรรมชาติแต่ระหว่างการพักฟื้นก็สามารถช่วยกระตุ้นการฟื้นตัวได้โดยไม่สร้างมลพิษหรือภัยคุกคามเพิ่มเติมดังนั้นจึงขอความร่วมมือไปยังชาวบ้านในพื้นที่ประมงชายฝั่งผู้ประกอบการเดินเรือและโรงแรมนะให้เดินเรือหรือสัญจรทางน้ำอย่างระมัดระวังไม่ทำประมงในแหล่งหญ้าทะเลงดปล่อยน้ำเสียลงในทะเลนะและไม่ก่อสร้างที่จะก่อให้เกิดตะกอนชะล้างลงสู่ทะเลทางด้านดอกเตอร์ปิ่นศักดิ์สุรสวดีนะอธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งก็บอกว่าในฐานะที่ปรึกษาคณะทำงานขับเคลื่อนการดำเนินงานและแก้ไขปัญหา การเสื่อมโทรมของแหล่งหญ้าทะเลนะครับในบริเวณจังหวัดตรังและจังหวัดกระบี่นะได้จัดทำแผนการดำเนินงานแก้ไขปัญหาหญ้าทะเลเสื่อมโทรมเป็นการเร่งด่วนนะครับ พร้อมทั้งประชุมหารือและลงพื้นที่เก็บข้อมูลภาคสนามเบื้องต้นพบการเสื่อมโทรมของแหล่งหญ้าทะเลในจังหวัดตรังที่เกิดจากสาเหตุหลายประการร่วมกันนะก็จะมีประการแรกเลยก็คือระดับน้ำทะเลลดต่ำกว่าลดต่ำกว่าปกตินะครับซึ่งเป็นสาเหตุหลักทำให้หญ้าทะเลอ่อนแอลงจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศส่งผลต่อเนื่องต่อสภาพอากาศที่รุนแรงและแปรปรวนมากขึ้นแน่นอนว่าหญ้าทะเลซึ่งเป็นระบบนิเวศหนึ่งในทะเลนะครับย่อมได้รับผลกระทบนะประการต่อมาครับก็คือการทับถมและการเปลี่ยนสภาพของตะกอนในแหล่งหญ้าทะเลจากการศึกษาตะกอนในเบื้องต้นบริเวณท่าเทียบเรือเกาะมุกพบว่าลักษณะตะกอนชั้นบน ศูนย์ถึงสี่ เซนติเมตรเนี่ยนะเป็นทรายละเอียดปนเลนและเปลือกหอยมีสีขาวปนเทานะครับมีลักษณะอัดแน่นทำให้พื้นค่อนข้างแน่นแข็งไม่มีการจมตัวนะตะกอนชั้น สามถึงหก เซนติเมตรเนี่ยเป็นชั้นทรายละเอียดอัดแน่นมีสีดำเล็กน้อยนะของไฮโดรเจนซัลไฟด์พบเศษเหง้าหญ้าทะเลตายเล็กน้อยที่ชั้นตะกอน นะครับ ห้าถึงหก เซนติเมตรเนี่ยเป็นรายเป็นทรายละเอียดอัดแน่นเลยนะฮะคล้ายกับตะกอนดินที่พบหญ้าทะเลตายที่เกาะลิบงครับประการที่สามเลยนะก็คือการระบาดของโรคหญ้าเอ่อในหญ้าทะเลหรือปัจจัยอื่นๆทางทีมวิจัยมีการศึกษาปัจจัยอื่นๆนะที่อาจซ้ำเติมให้หญ้าที่มีภาวะความอ่อนแอให้อยู่ในสภาพแย่ลงไปอีกนะได้แก่โรคระบาดในหญ้าทะเลหรือประเด็นเรื่องสารพิษจากการศึกษาด้านโรคในหญ้าทะเลนะมุ่งเน้นการตรวจหาโรคที่เกิดจากเชื้อราเมือกซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้หญ้าทะเลตายเป็นบริเวณกว้างในหลายประเทศนะครับตัวอย่างหญ้าทะเลเอ่อตัวอย่างหญ้าคาทะเลที่มีลักษณะใบกุดจากจังหวัดกระบี่และเกาะมุกจังหวัดตรังนะครับพบเชื้อราแท้จริงที่พบได้ทั่วไปในแหล่งหญ้าทะเลและบนใบหญ้าทะเลครับเนื่องจากเชื้อราที่พบมีหน้าที่สลายใบที่เน่าเสียรวมถึงซากพืชซากสัตว์ในแหล่งหญ้าทะเลตามธรรมชาติอยู่แล้วในภาพรวมถึงแม้จะพบว่ามีราเมือกแต่ยังไม่สามารถระบุได้ว่าการเกิดการตายของหญ้าทะเลเป็นบริเวณกว้างนี้เกิดจากเชื้อราทั้งนี้อาจมาจากปัจจัยอื่นๆนะที่ส่งผลให้หญ้าทะเลอ่อนแอมีโอกาสติดเชื้อได้ง่ายนะอย่างเช่นอุณหภูมิน้ำสูงขึ้นการผึ่งแห้งนานขึ้นในขณะน้ำลงในประเด็นเรื่องสารพิษมีการตรวจสอบแหล่งมลพิษที่เป็นโรงงานน้ำยางเพราะว่าไม่มีการทิ้งลงแหล่งน้ำทะเลโดยตรงนะครับการศึกษาการปนเปื้อนของโลหะหนักและมวลเอ่อมวลสารอินทรีย์นะที่ตกค้างยาวนานในตะกอนดินและหญ้าทะเลจากบริเวณแนวหญ้าทะเลจังหวัดตรังเก็บตัวอย่างตะกอนผิวหน้าและชั้นตะกอนพบว่าลักษณะของตะกอนส่วนใหญ่เป็นทรายซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงของลักษณะตะกอนจากอดีตที่มีลักษณะเป็นโคลนปนทรายจากการเก็บตัวอย่างแบบแท่งตะกอนสังเกตได้ว่าชั้นตะกอนมีสีเทาอ่อนนะครับซากอินทรีย์น้อยมีกลิ่นซัลไฟด์เล็กน้อยซึ่งตัวอย่างตะกอนทั้งหมดนี้จะนำไปวิเคราะห์ปริมาณโลหะหนักมวลสารอินทรีย์ที่ตกค้างยาวนานซัลไฟด์สารอินทรีย์แคลเซียมคาร์บอเนตและขนาดตะกอนอีกด้วยนอกจากนี้นะครับทางกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งนะได้มีได้กำหนดแนวทางการป้องกันและแก้ไขปัญหาหญ้าทะเลเสื่อมโทรมโดยจำเป็นต้องทราบสาเหตุที่ชัดเจนก่อนหากเป็นเรื่องของการทับถมของตะกอนจากการขุดลอกร่องน้ำก็ต้องมีแนวทางลดผลกระทบจากการขุดลอกให้ได้ก่อนนะทั้งในระยะดำเนินการและการป้องกันผลกระทบในระยะยาวอย่างเช่นนำตะกอนมาฝังกลบในพื้นที่บนฝั่งแทนเพื่อให้แน่ใจว่าจะไม่มีการเคลื่อนย้ายของตะกอนไปยังแหล่งเอ่อแหล่งหญ้าทะเลอีกอย่างไรก็ตามนะจากสภาพปัญหาที่แผ่ขยายเป็นพื้นที่กว้างโดยเริ่มมีรายงานพบหญ้าทะเลที่ใบขาดในประเทศอื่นๆนะทำให้สมมุติฐานที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศความเป็นไปได้สูงอย่างเช่นการคัดเลือกและสะสมพันธุ์หญ้าทะเลที่มีความทนทานสูงโดย รวบรวมจากหลายพื้นที่เพื่อคงไว้ซึ่งความหลากหลายทางพันธุกรรมของหญ้าทะเลการพัฒนาเทคนิคการลงปลูกในแหล่งธรรมชาติโดยใช้ต้นแบบจากแปลงปลูกที่ประสบความสำเร็จแล้วอย่างเช่นพื้นที่บริเวณบ้านบางพัดจังหวัดพังงาที่ทางกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งนะครับได้ดำเนินการร่วมกับชุมชนประสบความสำเร็จในเนื้อที่กว่าร้อยไร่อีกทั้งยังส่งเสริมให้มีการเพาะขยายพันธุ์โดยใช้บ่อพักน้ำทะเลหรือบ่อเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่งเพื่อสร้างความพร้อมในการนำไปปลูกเสริมในสภาพธรรมชาติต่อไปนะครับทางด้านนายทรงกรดสว่างวงผู้ว่าราชการจังหวัดตรังนะก็กล่าวเพิ่มเติมนะว่าจากสถานการณ์หญ้าทะเลเสื่อมโทรมได้ส่งผลกระทบต่อการดำรงชีวิตของสัตว์ทะเลโดยเฉพาะพยูนนะซึ่งเป็นสัตว์ประจำถิ่นที่ใกล้สูญพันธุ์จังหวัดตรังจึงได้จึงดำเนินการนะครับขับเคลื่อนการทำแผนการอนุรักษ์พยูนและหญ้าทะเลจังหวัดตรังและผลักดันให้เกิดแผนอนุรักษ์พยูนแห่งชาติร่วมกับกรมทะเลและกรมอุทยานนะฮะรวมถึงจัดวางทุ่นแสดงแนวเขตอนุรักษ์พยูนและหญ้าทะเลเพื่อแสดงขอบเขตการกำหนดมาตรการพื้นที่ปลอดภัยสำหรับพยูนทั้งแหล่งหากินและแหล่งอาศัยลดการรบกวนนะลดปัจจัยที่จะส่งผลกระทบกับพยูนซึ่งมีที่มาจากการจัดทำกติการ่วมกันของชุมชนในการเข้าไปใช้ประโยชน์พร้อมทั้งร่วมบูรณาการความร่วมมือกับทุกภาคส่วนในการปฏิบัติตามมาตรการแก้ไขปัญหาและฟื้นฟูแหล่งหญ้าทะเลในจังหวัดตรังให้ให้ฟื้นตัวกลับมาสมบูรณ์และไม่เกิดภาวะสูญพันธุ์ทางนี้นะครับนะคุณทรงกรดนะครับในฐานะพ่อเมืองพ่อเมืองก็คือผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเนี่ยนะพร้อมจะให้ความร่วมมือและสนับสนุนกิจกรรมในทุกๆด้านเพื่อให้การดำเนินงานดังกล่าวประสบความสำเร็จตามวัตถุประสงค์อย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืนต่อไปครับนี่คือเรื่องราวนะครับนะที่น่าสนใจอย่างยิ่งนะครับกับเรื่องราวของความห่วงใยในการแก้ไขปัญหาหญ้าทะเลเสื่อมโทรมที่จังหวัดตรังนะครับพร้อมทั้งได้เปิดเผยสาเหตุการตายของหญ้าทะเลเกิดจากหลายปัจจัยร่วมกันฉะนั้นก็นะครับอยากให้นะทุกภาคส่วนนี้ก็ช่วยกันอนุรักษ์นะทรัพยากรนะครับอย่างหญ้าทะเลเนี่ยนะให้ นะให้คงอยู่นะครับไปจนถึงชั่วลูกชั่วหลานเลยก็จะเป็นนะเรื่องที่ดีนะครับรวมไปถึงสัตว์บางชนิดที่ใกล้จะสูญพันธุ์อย่างพยูนเนี่ยก็นะครับนะหลายภาคส่วนทุกๆภาคส่วนเลยนะรวมทั้งประชาชนนะคุณผู้ฟังเองก็ช่วยกันอนุรักษ์นะครับนะในเรื่องราวของพยูนเนี่ยนะให้นะให้คงอยู่นะลองไปไปถึงชั่วลูกไปถึงรุ่นลูกรุ่นหลานเลยนะครับอย่างน้อยได้มีโอกาสได้สัมผัสนะในเรื่องราวของอ่าพยูนตรงนี้แล้วก็สัตว์ ชนิดอื่นๆนะที่นะดูแล้วใกล้จะสูญพันธุ์นะดูแล้วหายากมากเนี่ยก็ช่วยกันอนุรักษ์ไว้ครับนะจะเป็นสิ่งที่ดีนะเพื่อให้ลูกหลานนะได้เอ่อได้มีโอกาสได้ศึกษานะได้มีโอกาสได้สัมผัสบ้างนะครับตรงนี้ว่ากันไปนะนี่คือเรื่องราวของวิทย์ทั่วไทยที่ได้นำนำมาฝากกันนะครับคุณผู้ฟังช่วงหน้าวิทย์สถานโลกครับเรื่องราวของนักวิทยาศาสตร์จากฮาร์วาร์ดนะคิดค้นยาปฏิชีวนะชนิดใหม่ไว้ใช้จัดการดื้อยาหรือ superbug ได้แล้วครับอ่ะเขาทำกันอย่างไรมาฟังต่อกับวิทย์สถานโลกครับ
ช่วงวิทย์สถานโลก
มาถึงช่วงนี้วิทย์สถานโลกครับเรื่องราวของนักวิทยาศาสตร์จากฮาร์วาร์ดนะคิดค้นยาปฏิชีวนะชนิดใหม่ไว้ใช้จัดการเชื้อดื้อยาหรือ superbug ได้แล้วนะครับเชื้อ superbug นะหรือโรคดื้อยาครับเป็นหนึ่งในภัยคุกคามที่ฆ่าชีวิตและส่งผลต่อสุขภาพประชากรโลกที่เพิ่มมากขึ้นต่อในทุก ในทุกปีเลยนะล่าสุดนักวิทยาศาสตร์จากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดนะได้ค้นพบคำตอบที่ช่วยให้นะเอาชนะการต่อสู้กับ superbug ได้นะพร้อมพัฒนายาปฏิชีวนะและวิธีรับมือใหม่ที่ช่วยป้องกันโรคดื้อยานี้อย่างทันในอนาคตครับเชื้อ superbug นะครับเชื้อโรคสุดแข็งแกร่งที่สามารถพัฒนาตนเองเพื่อต่อต้านยาปฏิชีวนะต่างๆได้ superbug นะก็คือชื่อเรียกเชื้อโรคต่อต้านยาปฏิชีวนะทั้งสี่ประเภทนะอย่างเช่นแบคทีเรียเชื้อราพยาธิไวรัสโดยเชื้อโรคเหล่านี้มีการพัฒนาตนเองเพื่อต่อต้านยาปฏิชีวนะทำให้ยากต่อการรักษาและต้องคอยติดตาม ผลรักษาอย่างระมัดระวังเลยนะซึ่งสร้างความวิตกกังวลให้วงการแพทย์ในการรักษาโรคต่างๆมาอย่างเนิ่นนานเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งเชื้อรา superbug เนี่ยจึงถือเป็นภัยคุกคามที่เพิ่มมากขึ้นต่อสุขภาพประชากรโลกเคยมีอัตราระบาดสูงขึ้นหลังจากโรคโควิด สิบเก้า เนื่องจากการใช้ยารักษาตนเองเพิ่มขึ้นความเครียดและการใช้ชีวิตซึ่งทำให้เชื้อโรคเหล่านี้มีการพัฒนาตัวเองอย่างรวดเร็วครับมีอัตราทำให้เกิดการเสียชีวิตมากกว่าหนึ่งล้านคนในแต่ละปีและอาจฆ่าชีวิตผู้คนได้มากสูงสุดสิบล้านคนในปีคริสต์ศักราชสองพันห้าสิบเลยนะวงการแพทย์มองว่าการดื้อยาของ superbug เนี่ยชนิดที่เป็นเชื้อแบคทีเรียนะครับมีความน่าเป็นห่วงที่สุดเพราะเมื่อเกิดอาการ superbug แล้วมีผลให้ยาปฏิชีวนะตัวเดิมไม่เป็นผลทำให้แพทย์ต้องเปลี่ยนตัวยาไปเรื่อยๆนะครับพร้อมกับการพัฒนายาปฏิชีวนะตัวใหม่เพื่อต่อสู้กับเชื้อโรค superbug สายพันธุ์ที่เป็นแบคทีเรียซึ่งพัฒนาตนเองได้อย่างรวดเร็วครับล่าสุดนักวิทยาศาสตร์จากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดครับได้ค้นพบคำตอบที่ช่วยให้เอาชนะการต่อสู้กับ superbug ได้ด้วยสารประกอบสังเคราะห์ชนิดใหม่ที่ชื่อว่านาคริส คริโซไมซินนะครับนะคริโซไมซินนะแสดงให้เห็นว่าสามารถฆ่าเชื้อ superbug ชนิดแบคทีเรียที่ดื้อยาได้หลายสายพันธุ์ปกติแล้วยาปฏิชีวนะส่วนใหญ่ทำงานโดยกำหนดลักษณะนะครับและชนิดของสายพันธุ์และเซลล์ของเชื้อโรคและแบคทีเรียไว้อย่างชัดเจนสิ่งนั้นเรียกว่าไรโบโซมเป็นสารโมเลกุลขนาดเล็กที่จำเป็นสำหรับการเจริญเติบโตของเซลล์เชื้อตัวนั้นๆเพื่อป้องกันแบคทีเรียแต่อย่างไรก็ตามครับแบคทีเรียบางสายพันธุ์สามารถพัฒนาตัวเองให้เข้ากับการเจริญเติบโตของเซลล์ที่ป้องกันและฝ่าด่านไปได้มีผลทำให้ไรโบโซมหยุดการทำงานโดยทันทีจนเกิดการดื้อยานะสำหรับครีโซไมซินเนี่ยนะจึงเป็นสารที่คิดค้นขึ้นมาเพื่อป้องกันการฝ่าเข้าไปฝังเข้าไปฝังนะกลมกลืนและเจริญเติบโตของเชื้อโรคเหล่านี้โดยเฉพาะโดยจะเข้าไปยึดเกาะกับตัวไรโบโซมได้ดีกว่ายาปฏิชีวนะอื่นๆทั่วไปนอกจากนี้ครับยังมีการใช้เทคโนโลยีทางการแพทย์และก็ เอ ไอ เอ ไอ อีกแล้วนะเพื่อค้นหาการขยายพันธุ์ของเชื้อโรคใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นเพื่อทำยาปฏิชีวนะและวิธีรับมือใหม่ๆในอนาคตช่วงอีก หกสิบ ปีข้างหน้าโดยเน้นเป็นการวิจัยตัว เอ็ม อาร์ เอส เอ Superbugs เป็น superbug ที่ฆ่าชีวิตผู้คนมากกว่า หนึ่งแสน คนในแต่ละปีเพื่อการพัฒนาการป้องกันใหม่ๆให้ทันกับโรคดื้อยานี้อย่างทันท่วงทีนะเดี๋ยวนี้วิทยาการนะครับทางการแพทย์นะก็มีความก้าวหน้านะครับมากยิ่งขึ้นนะมีการหานะครับสิ่งใหม่ๆมาเพื่อที่จะนะครับมาป้องกันนะครับเมื่อเพื่อไม่เกิดโรคต่างๆนะอุบัติขึ้นนะมาก ขึ้นไปอีกนะครับป้องกันให้นะครับอาจจะป้องกันบรรเทาให้น้อยลงหรือว่าไม่เกิดเลยนะก็จะเป็นการดีนะครับก็เห็นวิทยาการความก้าวหน้าของวงการทางวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์ตรงนี้นะอ่ะนี่คือเรื่องราวของวิทย์สถานโลกท้ายรายการนะถึงช่วงนี้นะครับใครที่ฟังกันไม่ทันก็ไม่เป็นไรนะคุณผู้ฟังฟังรายการวิทย์ดีเด่นและรายการอื่นๆได้ผ่านทาง YouTube ของ RMUTP Live นะบางรายการนี้ก็สามารถที่จะเห็นหน้าตาผู้ดำเนินรายการได้ด้วยก็สามารถที่จะรับชมกันได้นะเห็นภาพต่างๆได้อย่างชัดเจนเลยทีเดียวนะครับมาที่ YouTube ของ RMUTP Live เมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยก็นะครับชอบรายการไหนตอนไหนก็เลือกคลิปนะครับรายการต่างๆตอนต่างๆได้หลากหลายอย่างเนี้ยนะได้ตามสะดวกชื่นตามความชื่นชอบของคุณผู้ฟังนะครับหรือคุณผู้คุณผู้ชมก็แล้วแต่นะครับชอบรายการไหนตอนไหนก็คลิกเข้าไปแล้วก็ติดตามรับชมรับฟังกันได้อยู่ที่ไหนก็ติดตามได้กับทาง YouTube ของ RMUTP Live และถ้าไม่อยากพลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆนะครับอย่าลืมเลยนะเข้าไปที่ YouTube RMUTP Live แล้วก็เข้ามาแล้วอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆของทาง RMUTP Live แห่งนี้ครับหมดเวลาแล้วครับกับรายการวิดีเด็ดเจอกันได้ใหม่ในตอนหน้าเป็นประจำอัปเดตกันสัปดาห์ละสองตอนทุกวันพุธและพฤหัสบดีผ่านทาง YouTube ของ RMUTP Live เจอกันได้ใหม่ครับในตอนหน้าสำหรับนี้ผมกระจรศักดิ์บำรุงสินมั่นผู้ดำเนินรายการสวัสดีครับ
วิทย์ดีเด็ด